มาครับ วันนี้มารับน้องกลับบ้านได้ หลังจากมาอยู่นี่ก็เป็นเวลา10 กว่าวัน ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ที่ถอยขึ้นบ่
มันหนักดากได้กันแล้วนะ
บ่ตอนนี้หนักปากนะ <laughs> ถอยขึ้นมันผมขึ้น10 ล้อเลย ผู้สาวขึ้นหนางอแท้ สงสัยหนักคนขับ <laughs> ปีก ป้า โอ้ยางแบนเลย รถมันหนักหรือคนมันหนัก <laughs> ยางแบนเลย
โอ้มันหนักปากเอง
มันเพิ่มกว่าเดิมไม่ถึง100 โลหรอกจาน
โอ้มันไม่แตก
<laughs> มาโอเคมารับน้องกลับบ้านแล้วว่าจะล้างรถก็ไม่ได้ล้างเลย คันนี้ก็ยกฝาตู้ด้วยครับ กว้างๆกันไปเลยทีเดียวเชียว อันนี้ก็เป็นอะไรเก่าครับที่ทยอยเอากลับไปแล้วบางส่วนอันนี้เหลือแค่นี้ โซ่ลำเลียงก็ใครอยากได้ของ รุ่นนี้ก็โทรมาได้ครับ ขายครับ เป็นของ93แต่เอาไปตัดใส่70ได้ อันนี้ขายครับ ราคาก็ประมาณ1,000ต้นๆใช้ยังไม่ถึง200ไร่ครับเพิ่งเปลี่ยนตอนนาปรัง ไม่ถึง100ไร่ก็ว่าได้ แต่ที่มันขึ้นสนิมเพราะว่ามัน ไม่ได้ล้างไว้ดีๆครับมันเลยขึ้นสนิม ครับ ประมาณ1,000ต้นๆครับใครอยากได้ก็โทรมาคุยกันได้ครับ น่าจะ17ขั้นนะ เอาไม่วางปากไปงี้เลยวะ